สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวัวงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวนี้ หนึ่งปีแปดเดือนแล้วนะครับ ตัวเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย แล้งนี้ก็พร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ ตัวนี้ สี สีกำลังสวยนะครับ อันนี้ อันนี้น้องชายเขานะครับ อันนี้น้องของเขานะครับ ได้สี่ห้าอาทิตย์แล้ว นี่น้องชายตัวผู้นะครับ น้องมาเล่นด้วยนะครับ แม่จะอยู่นู่น นู่นแม่ นี่นะครับ แม่เขาเป็นวัวบรามันนะครับ ตัวนี้ดูท้ายหน้านะครับ หน้ามีจุดขาวด้วยจุดหนึ่ง นี่เขาไม่มีนะครับ เขา เขาจะแต้มออกตั้งแต่เด็กนะครับ เขาเขาแต้มออกตั้งแต่เด็กนะครับ เหมือนเหมือนตัวเล็กเนี่ย จะแต้มตั้งแต่ตัวเล็กเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะแต้มออก โตมาก็จะไม่มีนะครับ ราคาก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีเขานะครับ สมัยนี้ ถ้าไม่มีเขาก็ราคาก็จะแพงกว่ามีเขานะครับ เพราะมันจะดู มันจะดูเด็กตลอด เนี่ยนะครับ บรามันนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ วัวงาม หนึ่งปีแปดเดือนแล้วนะครับ ใกล้จะผสมพันธุ์แล้ว โอเคครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ